ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง one พารวยนะครับ วันนี้ก็มารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 3/09/68 นะครับ สำหรับผลงานในงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ 4004 นะครับ สำหรับช่อง YouTube one พารวยนั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสำหรับแนวทางตัวเลข ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ส่วนมากก็จะเน้นไปที่เลขวิ่งรูดนะครับ สำหรับเลขชุด 3 ตัวก็เฉียวไปเฉียวมาที่จะเข้านะครับให้ 048 ออก 088 นะครับ ส่วนเลขตารางก็มาครบบ่อยนะครับในช่วงนี้ ต่อไปก็มาดูสถิติผลหวยลาวที่ออกไปแล้วก็ได้รวบรวมนำมาให้รับชมว่าออกอะไรไปบ้างนะครับ 13/8/68 ออก 941934 15/8/68 ออก 034662 18/8/68 ออก 209795 20/8/68 ออก 360722 22/8/68 ออก 050568 25/8/68 ออก 728511 27/8/68 ออก 181541 29/8/68 ออก 258976 และในงวดวันที่ 1/9/68 ในงวดล่าสุดออก 204088 ส่วนในวันที่ 3/9/68 ก็รอผลออกนะครับว่าตัวเลขจะมาตามที่ให้ไว้นี้หรือไม่นะครับ ซึ่งทางช่องของเราก็นำแนวทางมาในรูปแบบของตารางตัวเลข แล้วก็จับเป็นคู่ชุด 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว แล้วก็มีเลขนอกตารางนะครับต่างหาก เลขนอกตารางก็มีเลข 4 เลข 9 เลข 8 จับเป็นคู่ชุดก็เป็น 49 48 98 ถ้ามาเบิ้ลก็เป็น 44 99 88 นะครับสำหรับเลขนอกตาราง ก็คือเลขที่หลุดออกจากสูตรนะครับ ส่วนเลขในตารางก็จะเป็นแถบสีน้ำเงินนะครับในบางครั้งก็สีน้ำเงินประกบกับเลขนอกตารางก็จะเป็นอีกหนึ่งชุดนะครับ ส่วนมากก็จะจับ สีน้ำเงินกับสีส้มนะครับ สีน้ำเงินในวันที่ 3/9/68 มีเลข 5 เลข 6 เลข 7 นะครับจับ เป็นคู่ผสมกับสีส้มก็มีเลข 0 เลข 2 เลข 3 เลข 1 นะครับหรือท่านผู้ชมจะจับ เองก็ได้นะครับภายในตารางตัวเลขนี้ ซึ่งทางช่องเราก็จะจับเป็นคู่ชุดตามตารางตัวเลข เป็นคู่ชุด2ตัว3ตัว4ตัวตามลำดับนะครับ ต่อไปก็ รับชมแนวทาง หวยลาวชุด2ตัวนะครับตามตารางตัวเลขที่ได้จะเป็นคู่ชุด ก็มาเริ่มที่เลขวิ่งรูด5นะครับก็ตั้งแต่50ถึง59 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59ตัดมาเหลือ4คู่ชุดคือ50 52 51 53ก็เน้นไปที่คู่ชุด52แล้วก็53นะครับก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้ เข้าตัวเลขชุดเน้นนะครับก็เข้าไปที่40ตัวแรกนะครับในหลัก4ในงวดที่ผ่านมา ก็ออก4088นะครับ204088ก็เข้า2ตัวล่าง40ไป ต่อไปก็เป็นเลขวิ่งรูดในหลัก6นะครับก็ตั้งแต่60ถึง69นะครับ60 61 62 63 64 65 66 67 68 69คัดมาเหลือ4คู่ชุดคือ60 62 61และก็63สำหรับแนวทางตัวเลขชุด2ตัวในหลัก6ก็เน้นไปที่คู่ชุด62และก็63ก็เป็นการจับเป็นคู่ชุดตามตารางตัวเลขนะครับต่อไปก็ เป็นเลขวิ่งรูดในหลัก7นะครับก็ตั้งแต่70ถึง79 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79ตัดมาเหลือ3คู่ก็คือ75 72 73ตัดให้เหลือชุดเดียวก็เน้นไปที่คู่ชุด72นะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขก็ นำแนวทางมาให้ได้รับชมทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ทางช่อง YouTube one พารวยก็เข้ามา ติดตามและรับชมได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งช่องทาง YouTube ก็ ช่องยอดพาลุยนะครับ ยอดพาลุยก็ลงสถิติ ผลหวยฮานอยที่ออกไปแล้วก็ในอนาคตก็อาจจะลงแนวทาง หวยฮานอยในแถบวิดีโอนะครับ ก็เข้าไปรับชม รับฟังติดตามได้ที่ช่อง YouTube ยอดพาลุยนะครับ ยอดพาลุยยอยักษ์ออ่างดอเด็กยอดแล้วก็พาลุยนะครับพาไทย หวยลาวชุด3ตัวก็จะมี4คู่ชุดดังนี้คือ173 062 351 275ก็เน้นไปที่คู่ชุด173แล้วก็351นะครับ ก็เป็น แนวทางตัวเลขนะครับ ประจำงวดวันที่ 3/9/68 <coughs> ต่อไปก็เป็นแนวทางหวยลาวชุด4ตัวนะครับ ก็จะมี4คู่ชุด ดังนี้ ก็มี6173 50 62 63 51 52 75ก็เน้นไปที่คู่ชุด50 62แล้วก็63 51ก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาในชุด4ตัวนะครับ ประจำงวดวันที่ 3/9/68 ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับทางช่อง YouTube one พารวยก็คิดคำนวณมาให้ได้รับชมทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์สำหรับแนวทาง ตัวเลขหวยลาวพัฒนานะครับก็เข้ามาพูดคุย สอบถามได้นะครับทางช่อง one พารวยของเราก็ลงแนวทางให้ได้รับชมนะครับ ก็ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นสำหรับทางช่องเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้น สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีครับ